สวัสดีครับพี่น้องนะครับต้อนรับสู่ตลาดส้มป่อยน้อยเมืองอุทุมพรพิสัยครับเมืองผู้สาวหุ่นดีผู้บ่าวหน้าตาไข่แน่ นะครับเปิดเดือนใหม่นะครับเมษายนนะครับ มื้อนี้เลขออกตัวละพี่น้องนะครับให้ถือเลขเด้อมื้อแรง บรรยากาศช่วงก่อนเจ็ดโมงเช้านะครับ บ่ทันฮ้อนนะครับเพราะว่าแดดบ่ทันขึ้นตะเวนบ่ทันออกโอ้บ่แม่น ตะเวนบ่ทันขึ้นแดดบ่ทันออกเว้า โค้มไปโค้มมา เพราะว่าอันบ่ได้โค้มมื้อนี้นะครับเมื่อคืนนี้บ่ได้โค้ม ตื่นขึ้นมาอันนั้นเป็นจังไดสโลงเสียงเลงเว้าโค้มไปโค้มมาอยู่นี่ บรรยากาศเบิ่งด้วยสายตาแล้วนะครับคนยางสวนเซียนสวนเซียน นะครับ งัวยังหลายนะครับยังบ่มีไผซื้อมาเบิดยังเต็มเบิ่งตึงอยู่แต่ว่าพี่น้องไปถามราคาเด้อนะครับ เอาเปิดโคมแรกครับเป็นขวัญตาขวัญใจ เปิดเดือนใหม่เมษา นะครับเปิดให้ถึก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  ถึกกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
ลูกแม่
ว่าราคาให้พี่น้องฟังจักบาท
สองหมื่นสิบห้าร้อยแม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่
แม่นแม่กับแม่ลูกกับแม่
สองหมื่น หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท ถือแข้งเด้อนะครับแม่ลูกเด้อนะครับ แม่ลูกเลือดลอยนะครับ กระโดนบ้านเฮา ตำนี้ ติดขี่ขาหลังนะครับไปล่างเอา ลูกแม่งามดี นี่นะครับ เขาแต่งนะครับแกะสลักแล้ว คุณเสื่องครับอยากต่ำยังหน่อยนั่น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  ห่างเอ้ย คันว่าให้แสดงก็แสดงโดนน้อมึง เอานะครับห่วงลูกห่วงลูกหยอกหยอกไว้เอาอีหลีไว้ยังนี่
มันบ่ดื้อดอก <laughs>
โธ่เว้ย เอาใส่เบอร์นี่ไอ้
ศูนย์เก้าสี่
ครับ
ห้าหนึ่งสี่ สี่สองสองสามครับ
ราศีบ่
ราศีราศี
จากเมืองราศีสไลด์นะครับ นี่นะครับ คุณเชียงเดินนะครับหยอกเก่ง นะครับว้าวจริงดอกหยอกก็ซื้อ แนวนะครับสูงกว่าแม่น เมตรนี่แหละเอา
เมตรสิบนี่แหละ
เมตรสิบนะครับ ลูกที่เขาได้หูอยู่วะ
ลูกลูกประมาณสามเดือน
ตัวที่เขาได้ครับ
ลูกตัวที่สอง
เอาลูกตัวที่สองนะครับ สาวลูกสอง คุณเชื่องครับหยอกเก่งต่อรองได้อยู่บ่ราคานี่
ต่อได้นิดหน่อย
มามาจากหอหนึ่งเนาะ
อ่า
เอาครับขอบคุณครับ เอา เบิ้งแพงก็ว่าง้อแพง เบิ้งมันตึกเถืองนี่ละมือนี่ แม่สาวหน่อยเด้อนะครับ ซ้ำหมาบักแดงโอ้ยใหญ่กว่าอยู่ น้อยหนึ่งนะครับตัวแม่เนาะ
ตัวแม่ตัวแม่
ตัวแม่นะครับ เสื่องขึ้นแล้วบ่นี่ขึ้นแล้วบ่ยังเนาะ
คนนี่สิขึ้นก้อนงัวแล้ว
คนขึ้นก่อน
แม่น
ราคาเท่าไรครับ
เก้าพันห้า
เปิดราคาไปที่เก้าพันห้านะครับ ราคาปานขายโสทิมนะครับ เก้าพันห้าต่อได้อยู่บ่
ต่อได้นิดหน่อย
นุ่มจะกล่องหนึ่งเด้อค่าต่อจะต่อหลายตัวแม่นะครับตัวแม่นี่
อ่า
นะครับ อุ้มอุ้มได้ให้เลยอยู่บ่นี่
ตัวไหน
นี่แล้วนี่นี่
คันลูกสาวงามเอาไปโหลด
นั่นนะครับเอาเบอร์เก้าเดือนละนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับตัวแม่เด้อเลือดร้อยครับเลือดร้อย อันขี่โพน้อยนึงมันยังดอกมันกินแมงเมา
หรือสีทองแล้วก็บ่จัก
เอาเอาไปเลี้ยงนะครับเล่มหญ้า ตื้อท้องบ่
ส่งสีทองก็บ่จักบุ
บ่น่า โลนธรรมชาติเด้อนะครับบ่ได้ขุดเขา แข้งขาดีครับท้องดี เอา วันในสนเข้านะครับยังหน่อยแห้ง เอาต่อด้วยแม่สาวนี่หน่อยราคาต่ำๆไทยกลางเด้อพี่น้องว่ามันกระโดนได้นี่
อืม
ส่งใหญ่อยู่เด้อ ร้อยเศร้าได้อยู่นะครับราคาเท่าไหร่พ่อ
นั่ง สองหมื่นสิบห้าร้อย
ห้องไปสองหมื่นกับสิบห้าร้อยนะครับ ว่ามันไทยกระโดนเด้อนะครับเสดือมี ส่งมี แข้งขาดี
ดีเหมือน
ใส่เบอร์เนี่ยพ่อใหญ่
หลายตัวเจ้าคุณ
ใส่เบอร์โทรน้ำเนี่ย
ศูนย์หกสี่
ครับ
สี่ศูนย์แปด แล้วก็ สามหก ศูนย์สาม
บ้านพ่อใหญ่บ้าน
บ้านหนองตลาดปางกู
ครับผมปางกูเด้อนะครับ ไทยกลางแม่สาวหน่อย สองหมื่นสิบห้าร้อยสูง ร้อยยี่สิบขึ้นนะครับความสูง ถือว่างามใส่ได้ ทุนหน่อยเอามันซ้ำนี่ละก่อนต่อได้นะพ่อใหญ่
ต่อได้อยู่
ต่อได้นะครับขอบคุณครับ เอา
หักดอก
แม่สาวเนาะ
ครับแม่สาวครับ
แม่สาวหน่อยหม้อหนึ่งนี่แหละนะครับ
เออ
อ้อ
เออ
โบดเด้อนะครับจำปาโบดจักหน่อย
ได้เครื่องเครื่องดำ
เครื่องดำไทยกลางนี่ละเอา โครงสร้างดีครับร้อยยี่สิบบวกความสูง เขากุดนิดหน่อย ว่าราคาให้พี่น้องฟังในพ่อใหญ่
หมื่นเก้าพันแปดร้อยครับ
เอาขาดสองร้อยถึงสองหมื่นนะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยนะครับ
เออ
งามดีของพ่อวันอยู่เด้อนะครับ บ้านไหนพ่อ
บ้านนาดีครับ
นาดี
ครับ
อำเภอ
อำเภอกันทรารมย์ครับ
นาดีกันทราร่มนะครับ หมื่นเก้าพันแปดร้อยบาทนะครับต่อได้อยู่วะ
ต่อได้อยู่ครับเล็กน้อย
ต่อได้พร้อมนะครับ ใส่เบอร์มาพ่อ
ศูนย์เก้าหก
ครับ
เจ็ดสามหนึ่ง สี่ห้าศูนย์ศูนย์
เอามักโทรมาต่อต่อได้น้ำ
ต่อได้ครับต่อได้อยู่
จักขวดหน่อยหนึงพ่อได้พ่อได้อยู่วะ
โอเคพอได้อยู่ครับพอได้
พ่อได้
ครับ
เอาขอบคุณครับพ่อ
ครับผม
เอาได้ครับเบิ้งแม่สาวหน่อยงามๆ เสือเด้อนะครับ อันเป็นสายพันธุ์บามันอยู่เนาะ
ครับ
บามันนะครับแต่ว่าส่งใหญ่แห้งเด้อนะครับโค้งสร้างแข้งขา
โครงสร้างใหญ่ แข้งขาใหญ่
ปันงัวใบหลอดเพิ่นละไป
ครับหางค้นหางใหญ่
ครับโค่นหางใหญ่ ผสมเสือโคร่งนะครับตัวนี้
ครับ
ไล่จักหน่อย บามันผสมเสือนะครับ แข้งขาดีครับ
แข้งขาดี
เกือบร้อยสามสิบท้าย เครื่องพานะครับ เครื่องแดงเนาะ
เครื่องแดง
ออกไปแดงๆนะครับ ห้องว่าจะได้ละค่ะ
ห้องสองเจ็ด
สองเจ็ดครับหน้าหนาเลย อีกตัวหนึ่งตัวไหนครับแม่มัน
แม่มันห้อง
แม่มันอยู่บ่
แม่นครับ
แม่มัน
ครับ
แม่มันห้องเท่าไหร่ครับ
แม่มันห้องสามสิบเอ็ด
แม่มันห้องสามสิบเอ็ดนะครับแม่มันร้อยสี่สิบถึงนะครับ เครื่องดำ นี่แหละมันใจลูกตัวแม่เด้อนะครับใจลูกตัวแม่หนาดีลูกมันใจ ครับ งวดไทยกลาง ทั้งแม่ทั้งลูกงามดีนะครับ ซื้อยกโคมรถได้อีกเนาะ
ชื่อยกคมยศใดอยู่
อ้าวซื้อยกโคมรถได้สมแล้วว่าแม่มัน
แม่มันยังครับ
แม่ยังบ่ได้สมนะครับ
ครับ
แต่ว่าใจลูกงามแห้งเด้อนะครับ ขายแยกแม่ สามหนึ่งเนาะ
แม่สามหนึ่ง
ลูกสองเจ็ดนะครับใส่เบอร์นะครับไอ้
เบอร์ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ครับ
หกสี่สองศูนย์สี่เก้า
บ้านได้ครับ
วัน จะกง
จักกงคูขัน
ครับ ผู้ขัน
อำเภอคูขันนะครับจักกงนะครับ มักโทรหาเพิ่น
มีครับ
ซื้อยกโคมรถได้หรือว่าตัวเดียวก็ต่อได้อยู่
แม่ ครับแม่ลูกก็มีอยู่
แม่ลูกก็มีอีก
ครับอยู่บ้าน
เอา มีหลายนะครับ
อยู่อยู่บ้านมีเป็นสิบ
มีเป็นสิบนะครับเอาอยากได้โทรหาเพิ่นเด้อแม่งามอยู่เด้อคอขาดำๆขอบคุณครับไอ้
<laughs>
แม่สาวนิดหน่อยครับ นี่ไทยกลางนะครับงามๆ ประมาณหม้อหนึ่งนี่แหละ
นั่นนะ เออความ
ราคาเท่าไหร่
ความแดงความแดงนี่
สองสอง
สองหมื่นสองความสูงร้อยสิบแปดร้อยยี่สิบ
เอาได้ครับนี่
เนี่ย
ต่อรองได้น้ำนะครับ
ครับ สุดยอดครับสุดยอดครับไม่สี
ครับเครื่องดำดี
อ้าว เอาครับว่าเมืองสาวม้อหนึ่งม้อหนึ่งนี่กำลังละเอรุนละเอรุนละเอ
หม้อหนึ่งเท่าไหร่ครับไอ้
อ่าร้อยยี่สิบห้า เปิดสามสิบสามครับนี่
สามสิบสามเนาะส่งดีเนาะ
ครับผม โอ้ยงวดนี่ส่งวันกาแฟวันเดียวส่งงามแม่ง
โอ้ ส่งดีส่งงาม
เอ้ยแซ่บ
หนาดีนะครับ
อันแม่กาแฟกับแม่ซ่อนนะครับส่งแซ่บปวด
ลอยเสาหาล่ำปีลึบไปเบิดแล้ว
เราไปอีนี่บ่ต้องห่วงครับหายผิวผิว
เครื่องดำดีครับ ใส่เบอร์แนวหัวหน้า
ศูนย์เก้าเก้าสองศูนย์ห้าสามสองสี่สอง
ครับผม
ศูนย์เก้าเก้าสองศูนย์ห้าสามสองสี่สองครับ
ตำนี้มมีเนาะ
ประกันตำหนิครับฝากช่องยูทูบน้ำเด้อครับในหอยสัญจรเด้อ
เสื่องมาท่านเป็นเนาะ
ซึ่งซึ่งเป็นเจ้าของครับเนี่ยเออ
<laughs>
เจ้าของเสื่องดี
ได้ยี่ว่าละมือเศร้านี่
ได้ได้ซ้ำสองวันแล้วเรียบร้อย
ว่าโอ้
บ่แล้วเราไม่ออกคนบ่คนบ่ยอม
บ่ ไข่อยู่ไม่ออกบ่ยอมต้องให้ซ้ำมันบ่
แม่ออกบ่ยอมคือของคืนเอานะก็ว่าบ่ยอม
โอ้ย <laughs> สองสองครับสามพอได้ก็
สี่สามสิบสามสามสิบสาม
เอามักโทรหาเพิ่นต่อรองเอาเด้อนะครับ
เออมาเออมีหลายมีหลายตัวครับมีหลายตัว
หรือมัก มากกว่านี้ก็อยู่บ้านเพิ่น
โอ้หลายแห้งครับว่าเมืองครับเมืองอยู่บ้านแก่ตำบลหนองไห้เด้อครับ
ครับ
อำเภอเมืองศรีสะเกษเด้
นั่งหลายนะครับ
อย่างหลายอย่างหลายย่างเป็นฝูง
หรือติดตามช่อง YouTube เพิ่นนะครับในหอยสัญจร
ในหอยสัญจรครับช่องในหอยสัญจร
ครับขอบคุณครับพี่ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อ้าวนะครับผู้ใดหาอยู่เด้อนะครับทายให้แล้ว เล่ครับเล่ผู้ใดหาเล่อยู่ทายให้แล้วครับเล่แท้ว่ามันเล่ร่อนแหละก็ว่ามันเล่ทุกสนามนะครับ ของแท้แน่นอน ห้องราคาไปในหัวหน้า
สามหมื่นหกพันห้าครับ
สามหกห้าร้อยสาวเนาะ
ครับ
แม่สาวขึ้นแน่หรอบ่
สิบ ยังยังสิบสี่เดือนครับ
ยังบ่ขึ้น ขึ้นแต่คนขาย
ขึ้นแต่คนขายครับ
ขึ้นแน่แต่คนขายนะครับ
อ่า
เล่นะครับแม่สาวยังบ่ขึ้นครับร้อยสี่สิบห้าถึงความสูงนะครับโลนธรรมชาติงามดี เลือดจักเปอร์เซ็นต์
เลือดกะสิอยู่ประมาณจักเจ็ดสิบห้านี่นะครับ
ประมาณเลือดเจ็ดสิบห้านะครับเล่ งามดีนะครับ ห้องกากกากอยู่ เอานะครับใครสนใจเด้อสีงามเลย สะดือน้ำเลี้ยงแข้งขางามความสูง ประกันตำหนิเนาะ
ประกันตำหนิทุกอย่างครับ
ประกันตำหนิทุกอย่างนะครับยังไม่ได้ประกันแต่ของขึ้นนะครับ เพราะว่าขึ้นแต่คนขาย ทึบๆมาหน้าหนา ตัวไหนวะนะ
ห้าสิบสามครับ
ห้าสิบสามครับเบิงเบิงเบิงพี่น้องเบิงแผงคอ เบิงแผงคอครับความหนา หนาแห้งนะครับ สาวเหมือนกันบ่
สาวคือกันครับ
ยังบ่ขึ้นเนาะ
ยังครับยัง
ใกล้พร้อมแล้วนะครับ บามันเลือดไหลนะครับตัวนี้เบิ้งนะครับยางดากจนย่อย
ให้เจ้าของน้ำแม่ก็ได้นี่เจ้าของ
หนาแห้งนะครับนี่เจ้าของนะครับนี่ อ่ารูปรอ
หน้าหอยน้องแว่งนี่ครับ
ของขึ้นแน่อยู่วะ เจ้า
ขึ้นอยู่ครับ
เจ้าของ <laughs> หนาดีเนาะ ต่อได้นะบ่เนาะ
ต่อได้ครับผมต่อได้
ส่งงามเด้อนะครับ ย่นย่นทั้งโต ประกันตำหนิทุกอย่าง เครื่องพานะครับสูงร้อยสี่สิบถึงนะครับใส่เบอร์นะครับไอ้ใส่ระเบอร์
ศูนย์หก
เก้าเก้า
เออเอาจะเอาเอาตัวขาวก่อนนะ
ตัวขาววันอ่ะ
เบอร์
ศูนย์หกสี่ครับ
ครับ
เจ็ดหนึ่งศูนย์ หกสามสามหนึ่ง
งัวงัวอยู่ไสครับปกติ
อำเภอสังขะครับ
สังขาสุรินทร์นะครับ เทิบๆมาตัวนั้นนะครับเอาไผมักเดี๋ยวให้พ่อให้เบอร์โทรนะครับ
อ่า
ว่าเบอร์โทรมาพ่อ
อ่าศูนย์ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
ศูนย์ศูนย์หก หนึ่งสองหนึ่งหกครับ
ย้ำราคา
เออย่ำราคาบ่ห้าสิบสามต่อรองได้ครับผม
ครับผมเครื่องพาเด้อร้อยสี่สิบได้นะครับ ได้ความหนาเด้อนะครับหนา ย่นทั้งตัว
เชื่องพร้อม
คุณเชื่องครับเลือดบามันสูง อยู่บ้านได้ละพ่อ
อยู่หนองแวงครับบ้านหนองแวงครับ
แวง
พอก้อยนะหอยหนองแวงครับ
น้องแวงศรีสะเกษนี่เนาะ
หนองแวง สังขาศรีนรงค์ครับ
โอ้นะครับมาจากศรีนรงค์สุรินทร์เด้อนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับพ่อ อ่ะงัวเลี้ยงนะครับงัวเลี้ยง สายพันธุ์นี้ยังก่อนล่ะ
สายพันธุ์พื้นบ้านเท่านี้แหละครับ
บ่นึกว่ากัด <laughs> เอาเด้อครับ ประมาณไทยกลางนี่ละ ราคาเท่าไหร่
หมื่นหกพันห้าร้อยครับ
ฮะ
หมื่นหกพันห้าร้อยครับตัวนี้ครับ
หมื่นหกห้าร้อยครับ ตัวใหญ่เด้อนะครับตัวใหญ่ ใหญ่นะครับใหญ่ ร้อยสามสิบห้าถึงนะครับวัดจากกระดูกหลากมัน
สามสิบ
วัดจากกระดูกความจอย
ร้อยสามสิบบวกอยู่ครับ
โค้งจักหน่อยนะครับร้อยสามสิบหน่อย หมื่นหกเท่าไรก็
หมื่นหกพันห้าร้อย
โอ้ราคาถือกอยู่นะครับ มันขึ้นแน่อยู่บ่ มันมีลูกว่าหรอบ่
มีสองสองตัวเหรอครับ
ลูกสองตัวนะครับ ราคาถือกเด้อ
แดง แมน
จะไปเบิ่งเขามัน ถ้ารักเธออย่าดูที่เขานะครับต่อรองเลย หมื่นหกพันห้าร้อยถือกนะครับสำหรับงัวเลี้ยง ตัวไหนอีกไอ้ สี่ไร่เท่าใดเจ้า
สามหมื่นเก้าพัน
สี่ไร่สามหมื่นเก้าครับท่องบ่
บ่ท่องครับแยกลูกไปครับ
แยกลูกนะครับสี่ไร่สามหมื่นเก้าร้อยสี่สิบห้าได้ความสูง แผลลำโตเศร้าแล้วนะครับเครื่องดำงามดีอยู่ ใส่เบอร์นี่
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้าสองสองหก
บ้านได้ครับ
บ้านน้องให้ครับ
น้องให้อุทุมพรพิสัย
อำเภอเมืองศรีเกษครับ
โอ้อำเภอ <laughs> อำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับน้องให้ หมื่นหกห้าร้อยครับ สามมาได้ก็
สามหมื่นเก้าพัน
สามหมื่นเก้านะครับมักต่อร่องเอา ไงดีแยกลูกไปแล้วนะครับตอนนั้นลูกสองเนาะ
ครับ
หัวสายโค้งสายขุนเดินนะครับตอนนั้น ราคาวะ เอาหญ้ายัดเต็มหันบ่รูปแล้ว บ่ต้องถามมันใหญ่ บ่ต้องถาลูกมัน
ฮะ พ่อใหญ่แสเท่าไหร่
อ่ะเบิ่งนะครับ สายโค้ง โค้งโค้งอยู่บ่
<laughs> โค้งโค้งโค้ง
เท่าไดนี่
ตัวนี้ว่าเศร้าหกครับ
โอ้ราคานะครับ
โอ้ยถึกถึก
ถือแข้งนะครับครับรูปรัก ขอตำนี้มันไม่หยังครับจอยเอาหญ้ายัดเข้าไป แต่กำไรแล้วนะครับ รักเธออย่าดูที่เขานะครับแต่งเขามาแล้วเด้อพับให้เรียบร้อย แดดมันอ่อนมันก็เลยอ่อนนะครับเดี๋ยวหอดย่ำสู่เดี๋ยวมันแข็งเอง สองหกป่ะ ราคาถือนะครับสองหกแม่โบดเด้อนะครับโบด
แม่นครับแม่น
บัดจากกระดูก มองดากแล้วร้อยสี่สิบขึ้นได้อยู่นะครับ เอา จอยนี่จักหน่อยแต่ว่าลมพัดกับบ่ปิวดอก ครับนี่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 เบิ้ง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  น้ำเลี้ยงงามดีอยู่นะครับ ตำนี้อย่างเดียวนะพี่น้องโอ้สองอย่างหนึ่งจอย
แม่นครับ
สองติดขี่นะครับ สองอย่าง จอยอันดับแรกเอาหญ้ายัดจะไปเอาหินทางรถไฟบ่อ้วนเอาหญ้ายัดอ้วนเลย อันที่สองอันติดขี่ก็ไปล่างเอา สองหกเนาะ
แม่นครับ
ราคาถูกนะครับ
ถึกที่สุด
ถูกที่สุดแล้วนะครับนี่แต่งเขาให้แล้วว่าต้องไปเสียเงินแต่ง
อ้าวแน่ลูกมันไปใส่ระบาด
เธอมาอีกนะครับนี่ ของน้องเพิ่นเท่าไหร่บาทนี่
ตัวนี้ว่าสามสิบหกครับพุ่นลูกมันพุ่น
แม่ลูกนะครับสามสิบหก เอ้าเดี๋ยวถามอีกหน่อยหนึ่ง
อันไหนครับ
จะไปเลือกมาสมบัติเขานี่
แมนมาเขาแนวนี้ตัว
โอ้ยไปเลือกแต่เขาแนวนี้มา
ส้นคนจังบ่เจ็บ
โอ้เนาะ เลือกเขาแนวนี้หรือว่าพ่อ เลือกอันโค้งคือกันอีก
<laughs>
เมื่อเจ้ามาพักไว้ซะก่อนเนี่ยมันจอยยังมาขาย
เอาไปขุนครับ
โอ้สายขุนเด้อนะครับ
แมนสำหรับสายขุนเนาะ
แม่ลูกเนาะ
แมนครับ
ลูกยังกินนมอยู่
แมนแมน
ลูกว่าจะออกนมนะครับ คนขายออกนมแล้ววะ
ยังอยู่
คนขายก็ติดนมแน่ยังหน่อย นี่นะครับร้อยสี่สิบถึง ความสูง จอยนะครับตำนี้ข้อแรกนะครับ ข้อที่สองก็ติดขี่คือเก่า
<laughs>
ไปล่างเอานะครับ แม่ลูกที่ใช้ลูกมัน
พูดพูดลูกมันพูดนั่นน้อยๆนั่น
เอาไปเบิ้งลูกนะครับลูกภูนี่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  ลูกเด้อนะครับ นี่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  งามดี พ่น โอ้หนาเสียได้อยู่ ลูกมันนะครับ สามเท่าไรก็
สามหกครับสามหก
สามหกใส่เบอร์มาผู้เบา
ศูนย์แปดสาม
ครับ
ศูนย์เก้าสี่หกแปดหนึ่งเก้า
แจ้งพิกัดนำครับ
ราศีครับผม
ราศีสไลเดอร์มักต่อรองเอา ครับตำหนิอย่างอื่นบ่มีมีตำหนิสองอย่างที่ผมว่าละ
บอครับ แมน
แก้ไขได้พร้อม
ครับผม
ลูกส่งดีแห้งนะครับ ซื้อสามสิบหกพันไปปีหนึ่งลุบมาเตะผมหลด <laughs> ฐานหมดตาย <laughs> ขอบคุณครับน้อง
ครับผม
อ้าวได้ครับมาแล้วอุทุมพรวัดว่าบ่ทายแม่โคมอ้าวทายเบิ้งนะครับงามๆเด็ดๆเลยแม่โคมนะครับเบิ้งลูกครับเบิ้งลูกก่อน
อืม อืม
ก่อนจะเบิ้งแม่นะครับ
แน่นอนเด้อบัด
อ้าวนี่นะครับอ้าวแม่นอนเลย วี ไอ พี ไปเลย
<laughs>
ลูกหนาดีนะครับ
ดีดีครับแข้งแข้งขาดี
นะครับ
รับประกัน
เบิ้งลูกก่อนนะครับเครื่องดำหนาดี มีใบหลอดอยู่ลูกมัน
ลูกมันเขา โคมบัก ที่ลูกของซีไว้นะมันเป็นแมนแมน
แม่นบ่ บ่มีใบ
แมนครับ
บ่มีใบนะครับ
อืม
ว่าไปอ้ายราคา
ราคาเจ็ดหมื่นเจ็ด
ห้องไปที่เจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ
ราคาห้อง เปิดไป
แม่มันร้อยสี่สิบห้าน่าจะถึงนะครับ
ครับผม
แม่มัน แข้งขาดำนะครับ เอานี่นะครับติดโบดอยู่ ใจลูกงามนะครับลูกใจหนาแห้งเด้อดูมันนี่
ครับ
นะครับสมแล้วว่าไอ้
ย่างย่างครับผม
ท้องยังว่างนะครับยังไม่ได้ผสม
ท้องว่างท้องว่าง
เด่นๆไปอยู่ที่ลูกมันนะครับ
ลูกมันเขาให้สามหมื่นหรอก
อ่า
แล้วก็ขายมันไม่ย่างครับไม่ได้ขายแม่มัน
บ้านได้
<laughs> มันบัวหงครับ
บ่หงราศี
ราศีสไลด์ครับผม
ใส่เบอร์นะครับ
ศูนย์เก้าหก
ครับ
เจ็ดศูนย์สาม แปดสี่ศูนย์สี่
เอานะครับไปหางัวเลี้ยงอยู่เด้อลูกที่ตัวไหนครับไอ้
ลูกแรกลูกแรกเลยครับผม
ลูกแรกมันนะครับถือว่าสดดีนะครับ ลูกแรกงัวแม่ โบดดีนะครับมันใจลูกงามแน่แข้งขาดำหูดำ
ครับ
นะครับ เอาโทรหาเบนเดอร์ต่อรองหน่อยหน่อย
ครับผมต่อรองได้ครับผม
จะขวดไงนี่ก็พอได้อยู่เนาะ
อ่าได้ได้ได้ครับ
ครับครับขอบคุณครับแม่โคมเลือดลอยครับ เท่าไหร่พ่อ
เอ่อสองหมื่นหกพันห้าครับ
โอ้ราคานะครับราคาเตะหูอยู่เด้อนะครับ สองหมื่นหกพันห้านะครับ ลูก สะดือพันยุบบ่
มันมันเป็นจังซี่ครับ
ผูเนาะ
ครับ
ตำนี้สะดือลูกมันเด้อนะครับ แต่ว่าผู ลูกแรกบ่
ลูกแรกครับ
สีสดๆจักหน่อยนะครับ ไข่กระโดนนะครับเลือดลอย แต่ว่าสูงงามดีอยู่แม่มันอ่างไงดีท้องไงดีนะครับ ร้อยเกือบร้อยสามสิบนะครับแม่มัน ห้องไปตีราคาบ่แพงนะครับ มันสิยุบบ่ สะดือลูกมัน
บ่บ่ฮู้คือกันครับ
แต่ว่าเคยเห็นมันยุบอยู่นะ เอาพี่น้องนะครับแต่ว่าราคาพอได้ใส่เบอร์โทรเนี่ยพอ
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
เก้าห้าสอง ห้าสามสามห้า
เอาพี่น้องพิจารณาเด้อเรื่องของสะดือนะครับแต่ผมคิดว่ามันจะยุบเข้าไปอยู่นะครับ กับงัวหน่อยจักเดือนละนี่
ประมาณเดือนเศษๆครับ
มันยังหน่อยแห้งนะครับอาจจะบ่ทันหดเนาะ
ครับ
หน้าตาแม่มันนะครับลูกแรกสดดี ราคากับพ่อฟังของพ่อนะครับอยู่บ้านใด
อยู่สั่งปีครับ
สั่งปีราศีนี่ครับ เอาขอบคุณครับพ่อครับ เอานะครับแม่โคมนะครับลูกแม่บ่
ลูกแม่ครับ
แม่โคมลูกแม่น่ะหนาและลูกมันหนาแน่งนะครับลูกมัน สูงประมาณเกือบร้อยเศร้าลูกมันนะครับ เป็นงัว แม่สาวลูกแรก เบิ่งจากสีสันนั่น
เห็นดีดี
ลูกแรกนะพ่อเนาะ
ครับครับลูกตัวแรกครับ
ลูกแรกนะครับเนาะ แม่งามดีด้วยนะครับใจลูกหนาดีงามดี
เอาไงพอ
ห้องราคาไปเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นครับ
ห้องไม่ที่เจ็ดสิบเต็มนะครับ ดังหน่อยๆลูกมัน แหน่งหนาดีน้ำเลี้ยงงามดี แม่มันสูงร้อยสี่สิบถึงนะครับ เง่าดี
เอาแน่ลุงเอาไปเลี้ยงนะ
กินนมอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ยังกินนมอยู่นะครับ แต่ของงัวก็กิน งัวท่านออกนุ่มนะครับยังหน่อยแต่ของงัวแห้งมันออกคักนะครับยังติดอยู่ ใส่เบอร์โทรเนี่ยครับไว้
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สองสี่หนึ่ง แปดสามสี่ห้า
บ้านได้ครับ
อำเภอเขื่องครับ
เครื่องในเด้อนะครับพี่น้องเจ็ดสิบเต็ม
ครับ
ลูกหนาดีเด้อนะครับคุณเชื่องทั้งแม่ทั้งลูก จับได้บายได้แง่ได้จกได้ ประกันเบิดขาทุกขาถอนเนาะ
ครับ
ต่อได้นะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ ไปหาอยู่ไปหาอยู่ เออเออเออตำดัก พัฒนาเด้อนะครับสายพัฒนา อุดเขาเรียบร้อยนะครับ ลูกให้ก็
ปีศาจแดง
ปีศาจแดงใบหลอดพร้อม
ครับผม
ตำนี้บ่มีนะครับ
บ่มีตอนนี้ครับประกัน
ห้องราคาไปที
เจ็ดหมื่นสามพันบาท
เอามาแล้วนะครับสายพัฒนาบ่หอดแสนคือเขาดอก ใบหลอดพร้อมปีศาจแดง งามดีครับความสูงเท่าไหร่ครับพ่อนะ
ร้อยสี่สิบกว่าอยู่ดอกครับ
ได้นะครับแข้งขาใหญ่เด้อนะครับ
คิดว่า
ใครมักสายพัฒนา ราคาบ่ถึงกับว่าถึงหลักนะครับพุดเขาให้แล้วงามดี ใบหลอดมีพัฒนาต่อได้ใส่เบอร์มาครับ
ศูนย์แปดสาม
ครับผม
หกห้าสี่ สามสามเจ็ดเจ็ด
อายุเท่าใดนะ
สิบเอ็ดเดือนครับ
งวดสิบเอ็ดเดือนนะครับส่งดีนะครับหนาเลิกเงาดี
ครับตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งอ่ะเท่าไรครับน้อง
ตัวนี้หาหมื่นเจ็ดครับ
ใบหลอดบ่มี
บ่มีครับ
หนาดีขึ้นกันนะครับ ใบหลอดบ่มีนะครับตัวนี้ มีแต่ใบกระเดาแข้งขาได้ครับ หูก็งามดีโหลนธรรมชาติบ่ได้กุดเนาะ
ครับโหลดธรรมชาติตัวนี้
ตัวนี้บ่ได้กุดนะครับ บ้านได้บ้านได้
คำเขื่อนแก้วครับ
จะโสธรนะครับคำเขื่อนแก้ว
ครับผม
มีสองคนนี้บ่ครับ
นี่ครับตัวหนึ่ง
เอาอีกจักตัวนะครับ
ตัวหนึ่ง
เท่าไรครับตัวนี้
ตัวนี้ฐานพันศึก ตัวนี้หาสิบหกครับ
จากยูเครนนะครับถือระเบิดมา ร้อยเท่าไรสี่สิบห้าถึงเนาะ
ถึงครับ
ร้อยสี่สิบห้าสาวเนาะ
สาวสาว
ยังไม่ได้สม
ยั่งครับ
ขึ้นอยู่วะ
บอกขั้นขึ้นครับ
คนขายขึ้นอยู่วะ
คนขายขึ้นสู้มือครับ
โอ้ อย่างคักเลย เครื่องดำแง้มดีครับเศร้าละเด้อแผลนะครับเศร้าแล้ว เอาให้เบิ้งไกลๆก็ได้เลือบไปแล้วนะครับผีอันขนเริ่มกลืนแล้วนะครับ ใหญ่หนานะครับ เท่าไรก่อนราคา
หาหมื่นหกครับ
ราคาก็บ่แพงนะครับเอามักโทรหาต่อรองได้คำเขื่อนแก้วนะครับเนาะนี่คนขายหน้าตารอๆนี่ขอบคุณครับ อ่ะเบิ่งของใหญ่ๆมั่งนะครับ
ตรงนี้
ผสมแล้ว จักเดือน
สองเดือนครับ
ใบยัง
ใบอยู่น้ำพ่อใหญ่ครับ
ซื้อใบยัง
บอก ยังดอกนั้นอยู่น้ำหลอก
สมแล้วสองเดือนนะครับใบหลอดมี ความหนาครับ น่าจะเป็นงัวมาจาก ฟาร์มใดฟาร์มหนึ่ง ตีเลขตีเบอร์มาอยู่นะครับเป็นงัว เอฟ หนึ่ง เด้อนะครับ ประมาณ เอฟ หนึ่ง สมใบหลอดแล้วนะครับห้องราคาเท่าไหร่น้อง
แปดหมื่นห้าครับ
ห้องไปที่แปดสิบห้านะครับ ร้อยหกสิบขึ้นนะครับถ่ายมัน นี่นะครับ โบดดี เอฟ หนึ่ง เนาะ
ครับ
ประมาณนี้แต่บ่มีใบมาบ่
บ่ครับ
ประมาณ เอฟ หนึ่ง นะครับแต่บ่มีใบมาเพราะอันตีเบอร์มานะครับจากงัวฟาร์มหลุดมา งามความงามนี่บ่มีหม่องตีกับความใหญ่ ใหญ่หนางามร้อยหกสิบขึ้นนะครับคุณ เอา ขอขาดำนำใส่เบอร์แน่น้อง
ยังครับ
เบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ครับผม
สามเก้าศูนย์ครับ แปดหกสามเก้าครับ
ปกติอยู่ไสน้องพิกัดงัว
อำเภอมหาครับบัดสังแปด
มหาชนะชัยยโสเนาะ
ครับ
เอานะครับไงเด้อนะครับ งัว เอฟ หนึ่งเด้อ
แปดห้าครับ
อ่านะครับบรรยากาศกับประมาณนี้นะครับฝนเริ่มลิ่นๆมานะครับสำหรับพี่น้อง จากกรมอุตุวาสิมาแต่ตีสี่นะครับ เขาก็หอดเด้อนะครับฝน เจ็ดโมงเช้านะครับเริ่มลิ่นมาปล่อยๆนะครับพี่น้อง ได้ห้อยกันก็เริ่มเสียงัวเมื่อแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับพี่น้องให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแห้งมือแรงและมือแรงมือแรงผู้ใดถือเลขเด้อ นะครับ อย่าลืมนะครับผู้ใดถือเลขซื้อเบียร์มากินเย็นๆเนี่ย ขอบคุณครับสวัสดีครับ